สวัสดีครับ วันนี้พามาหักมาดักปลาไหลคือเก่าครับ นี่ครับหมาย นี่จะเป็นหมายของเฮา เดี๋ยวให้เบิ่งหมาย นี่ครับหมาย หมายจะเป็นป่าปือ แมคโครเพิ่งลอก แถบนี้แหละครับ ตัวงามครับแถวนี้ นี่ครับ ตุ่มเฮากะ 10 หลังเหมือนเดิม เดี๋ยวรอดูผลงานตอนยาม ตอนยามพรุ่งนี้เช้า อาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ รอเบิ่งผลงานตอนได้ตัวเลย มันหมานคือเก่าครับ
สวัสดีครับ หลังจากที่เฮาไปดักไว้เมื่อวาน โดนสองหลังครับ จากตุ้มทั้งหมด 10 หลัง มันน่าจะถูกอยู่สามแล้วครับ แต่ว่ามันน่าจะออกได้หลังนึง ตัวใหญ่ครับ เรียกอะไร นี่ ตัวมัน นี่ อย่างใหญ่ สองตัวแต้มตรงๆ เลยครับคุณเนาะ เอ้ย ออกคุณนะ ตัวเป็นโลครับ ฝากผลงานไว้ด้วยเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำ เป็นกำลังใจให้นำนะครับ ขอบคุณครับ